แล้วก็ก่อตั้งโดยคนไทยครับเพื่อนๆครับ ก่อตั้งโดยคนไทย อยู่ในเมืองไทย ต้องการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวไทย ที่ต้องการให้มีรายได้กระจัดกระจายไป จริงๆในแอปพลิเคชันทุกแอปพลิเคชันนะทุกแอปนี่นะครับ เขาก็ ปรารถนาต้องการที่จะให้ดาวน์โหลดมากที่สุด ยอดดาวน์โหลดให้มากที่สุด ก็หมายความว่าปีนี้นะครับเป็นยุทธการของการ ของการจองคนนะครับยุทธการของการจองคนจองมนุษย์กัน ใครก็ตามแต่ที่มีมนุษย์อยู่มากที่สุดอยู่มีคนอยู่มากที่สุด คนนั้นก็จะเป็นการครองโลกยึดโลก ประชากรในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกเนี่ยมีประชากรมากที่สุดในโลกก็ว่าได้มันรวมกันแล้วมากกว่า อี ยู ด้วยซ้ำไป นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับ คิดแพลตฟอร์มอะไรขึ้นมา ใครก็ตามแต่คิดแพลตฟอร์มอะไรขึ้นมา แล้วก็สามารถเอาคนไปไว้ในแพลตฟอร์มนั้นได้ นั่นหมายความว่ามีโอกาสทำธุรกิจได้อย่างมากมายมีโอกาสรวยกับรวยก็ว่าได้ เพื่อนๆทั้งหลายครับ วันนี้ผมจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของ แอปตัวหนึ่งชื่อว่า Droprich พี่น้องที่อยู่ใน TikTok หลายคนเนี่ยนะครับ แอป Droprich ตัวนี้ถ้าเกิดดูใน Facebook ก็จะเห็นว่าผมโชว์หน้าตาอยู่นะฮะ แอปตัวนี้เป็นแอปที่ได้มีการดาวน์โหลดไปแล้วนี่นะครับดาวน์โหลดไปแล้ว ในปริมาณคนที่ดาวน์โหลดไปแล้วนี่นะครับเท่าไหร่ นะในขนาดนี้คนดาวน์โหลดไปแล้วสองล้าน สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน แปดร้อย หกสิบสี่คนครับ ระยะเวลาสองปีครับเพื่อนๆครับ ระยะเวลาสองปีที่ มีการเปิด แอป Droprich ขึ้นมาเนี่ยผมเองเนี่ยนะครับคือหมายว่าตัดสินใจ กระโจนลงมาในการที่จะทำธุรกิจตอนนี้ในระหว่างที่ผมมีเวลาตอนยามค่ำคืน เวลาแบบนี้สี่ทุ่มสามทุ่มห้าทุ่มบางทีคุยกันไปเรื่อยๆแล้วครับ ก็อย่างน้อยๆก็ ใช้เวลาที่มีอยู่มีเวลาว่างอยู่นะครับมาทำธุรกิจตัวนี้เสริมไป ในระหว่างที่บางคนก็ดูโทรทัศน์อยู่ บางคนก็นอนอยู่ บางคนก็ดู อะไรอะไรที่มีสาระหรือไร้สาระก็สุดแล้วแต่ละครับ ผมก็มานั่งคุยแบบนี้อย่างน้อยๆนี่ให้เพื่อนๆทั้งหลายเนี่ยได้เข้าใจว่าไอแอป Droprich ตัวนี้เป็นธุรกิจที่ ที่ ที่เป็นจริงนะครับแล้วก็ทำง่าย เพราะจากการที่ดูแอปแล้วเนี่ยนะครับ หน้าตาต่างๆเนี่ยอันนี้ผมบอกว่าตอนนี้คนดาวน์โหลดไปสองล้านกว่าคนแสดงว่ามีลูกค้าอยู่ในระบบเนี่ยสองล้านกว่าคนสองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันกว่าคน หน้าตาก็เป็นแบบนี้ ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นศูนย์รวมครับเพื่อนๆทั้งหลายครับที่อยู่ใน TikTok ครับ ท่านไป search ดูนะไปหาข้อมูลดูนะครับนะไปในการดาวน์โหลดแอปมาก่อนได้เลย แอปตัวนี้นะครับได้มีการพัฒนากันมาอย่างต่อเนื่องเมื่อก่อนเป็นเว็บไซต์ตอนนี้มาเป็นแอป ยุคนี้สมัยนี้อะไรอะไรก็ต้องเป็นแอปครับ มันอยู่ในโทรศัพท์มือถือทั้งสิ้นครับอยู่ในโทรศัพท์มือถือทั้งสิ้นเลย โทรศัพท์มือถือนี่บางคนมีมีมีสองเครื่องด้วยซ้ำไป นะบางคนมีสองเครื่องบางคนมีสามเครื่องด้วยซ้ำไปครับ เพราะฉะนั้นโทรศัพท์มือถือเป็นทั้งโทรทัศน์เป็นทั้งทีวีเป็นทั้งวิทยุ สารพัดสารพันเป็นปัจจัยที่ห้าของคนนะครับ นอกจากอาหารที่อยู่เครื่อง นึ่งห่มที่อยู่อาศัยแล้วเนี่ยครับก็ยังมี โทรศัพท์มือถือนี่แหละเป็นเรื่องสำคัญ ใครก็ตามแหละลืมโทรศัพท์มือถือต้องกลับไปเอามานะครับผม ต้องกลับไปเอามา เป็นเรื่องราวที่ไม่ได้เลยนะ โทรศัพท์มือถือบางคนมีสองสามเครื่อง มี iPad อีกเครื่องนึงมีอะไรครับคอมพิวเตอร์ก็ไปอีกโอ้โหสุดยอดครับแต่ละคนเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นคือหมายก็ว่าอะไรก็ตามแต่ตอนนี้มันเป็นคนละยุคคนละสมัยกันเลย เราก็ต้องมีโทรศัพท์มือถือเอาไว้ เมื่อมีโทรศัพท์มือถือมันก็ต้องมีอะไรครับตรงนี้เขาเรียกว่าแอปต่างๆเหล่านี้นะครับนี่แหละแอปต่างๆที่เราดาวน์โหลดออกมาเนี่ยนะครับ มันอยู่บนแอปทั้งนั้นเลย เยอะแยะมากมายเหลือเกินของแต่ละคนที่เอามาใช้ แต่ละแอปแต่ละตัว เขาก็มีก็ก็มีโจทย์ของเขา มีเป้าหมายมีวัตถุประสงค์ของ